สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด เอ อีกแล้วนะคะ ทุกๆท่านนะคะมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋ามีรถเข้ามาใหม่มารีวิวให้เบิ่งกันอีกแล้วนะคะ กับสภาพอากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะน้องจ๊ะจ๋าอยู่โกดังสามนะคะ เป็นรถเข้ามาใหม่นะคะมื้อนี้นะคะ เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าที่รอ Isuzu D-Max สี่ประตูราคาประหยัดราคาเบาๆนะคะมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋ามีมาเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็น Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะลูกค้านะคะ เป็นโฉมก่อนเปลี่ยนโฉมอ่า All New นะคะ ใครที่มองหาอยู่นะคะบ่ควรพลาดเลยมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋านำมารีวิวนำมาเสนอ มานำเสนอนะคะ ให้ลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าได้เบิ่งอีกแล้วนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Highlander ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ที่เพชรยนต์เสนอในราคาประหยัดนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่น้องนะคะ รายละเอียดฟังบ่ผิดค่ะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับรถ Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ คันนี้นะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆ รอเก็บรายละเอียด รอเก็บงานนิดนึงนะคะกะจะมี นะคะร่องรอยจากเจ้าของเดิมใส่มาอยู่นะคะ แต่น้องจ๊ะจ๋านะคะ รอเก็บสภาพให้ลูกค้านะคะ ได้มาชื่นชมแน่นอน แต่ว่าน้องจ๊ะจ๋านะคะ ที่มารีวิวให้เบิ่งก็คือสภาพเรียวๆเดิมๆนะคะ ให้เบิ่งข้อบกพร่องว่าหม่องไหนที่ได้แก้ไขนะคะ มันมีผลกระทบกับการขับขี่บอนะคะ อันนี้นะคะได้เก็บรายละเอียดแน่นอนนะคะ ตรงนี้น้องจ๊ะจ๋าให้เบิ่งเลยนะคะ แต่บ่มีผลกระทบกับเครื่องยนต์นะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมๆ สภาพเดิมๆพร้อมใช้งานนะคะ ไม่วิ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเมตรนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไม่วิ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น นะคะ ก็ถือว่าน้อยพอสมควรนะคะบ่มากเกินไปนะคะ ตามอายุการใช้งานแต่สภาพภายนอกนะคะ เท่าที่เบิ่งแล้วถือว่าโอเคนะคะ แค่รอเก็บรายละเอียดเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาให้เบิ่งนะคะ อันดับแรกนะคะ ไฟนะคะ มาแบบ daytime running นะคะ มาพร้อมกับไฟมัลตินะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อย แล้วก็ทะเบียนนี่นะคะ จะได้ไปไปกับตัวรถเลยนะคะ เพราะว่าเป็นทะเบียนกรุงเทพแล้วค่ะลูกค้านะคะ ส่วนฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มใสๆนะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะใครทีติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเขามานะคะ เห็นคลิปนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าติดฟิล์มให้ฟรีเลยนะคะ เสียเอาหกสิบหรือแปดสิบนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาเบิ่งภายในนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าลืมเปิดประตูไปรอสักครู่จ้า แป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งสภาพภายในกันต่อเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ให้เบิ่งความเดิมของรถคันนี้นะคะ สภาพฝาประตูนะคะบ่เคยผ่านการแก้ไขบ่เคยผ่านการเปลี่ยนมาบ่เคยผ่านการทำสีมาค่ะนะคะ สภาพเดิมทั้งคันนะคะอ่าส่วนพวงมาลัยนะคะบ่ทันละเป็นพวงมาลัยมัลตินะคะ ลูกค้ายังเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะ แล้วก็มีที่ปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า แต่ว่า พับนะคะยังใช้ระบบมืออยู่นะคะสำหรับกระจกนะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะกับสภาพค่อนข้างจะเดิมนะคะบ่มีการเปลี่ยนแปลงบ่มีการแตกบ่มีรอยร้าวนะคะไม่สภาพเดิมนะคะ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ส่วนเบาะนะคะเบาะนี่เป็นเบาะหนังเบาะเดิมจากโรงงานนะคะ สีดำเดิมด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ สภาพเบาะกับค่อนข้างใหม่บ่มีห้อยชำรุดบ่มีห้อยช้ำนะคะ สภาพรถค่อนข้างเดิมเลยนะคะ จากเจ้าของเดิมนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพคุ้มแน่นอนนะคะกับในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถถือว่าสวยแล้วก็เดิมนะคะ แค่รอเก็บรายละเอียดเท่านั้นเอง แล้วก็ส่วนล้อนะคะก็ได้ยาง Bridgestone นะคะได้ยางขอบ สิบแปด นะคะยาง Bridgestone ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ลูกค้าจากเจ้าของเดิมนะคะ รายละเอียดทั้งหมดนะคะ ทุกอย่างรถคันนี้นะคะเดิมๆนะคะบ่ว่าจะเป็นกันสาดนะคะ อันนี้ติดมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะให้มาเบิ่งในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟท้ายบ่มีห้อยส้นบ่มีห้อยเปลี่ยนนะคะ เป็นไฟท้ายเดิมๆนะคะบ่เคยถอยชนแน่นอนนะคะ ลูกค้าจ๋าเจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะ ที่เปิดประตูโครเมียมนะคะนึดู ฝาท้ายกระโปรงนะคะน็อตห้อย คิว ซี แต้มยังอยู่ที่เดิมค่ะ นะคะ วิธีเบิ่งรถง่ายๆค่ะ ลูกค้าที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้เบิ่งนะคะ เบิ่งสภาพน็อตนะคะโครงสร้างรถนะคะเดิมๆอันนี้บ่มีการแก้ไขบ่มีการเปลี่ยนไล่เนอร์ของ Isuzu นะคะ จากโรงงานเลยนะ สภาพคุ้มแน่นอนในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ Highlander นะคะ Double Cab นั่นเองนะคะ ลูกค้านะ หรือลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาแล้วก็จ้องอยู่นะคะกับบ่ควรพลาดรถคันนี้นะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้เบิ่งเป็นรถที่บ่ทันปรับสภาพนะคะน้องจ๊ะจ๋าขอย้ำไว้ก่อนนะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋าฝากรีวิวให้เบิ่งเพราะว่าย่านลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าบ่ทันกับเซลล์ท่านอื่นค่ะ ก็เลยได้ฟ้าวนะคะ มารีวิวให้เบิ่งผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ยอดจัดได้เต็ม ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกเพศนะคะใครที่นะคะรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ลูกค้าอ่าน้องจ๊ะจ๋าลืมสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าเบิ่งนะคะอ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งเลยนะคะ ลูกค้าพร้อมเปิดห้องเครื่องให้เบิ่งนะคะ เกือบลืมไปจนละพี่น้องนะ น้องจ๊ะจ๋ารีวิวคลิปเรียวๆให้เบิ่งเลยนะคะ พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ พวงมาลัย น้องจ๊ะจ๋าล็อกอยู่มัน อ่ะ สตาร์ทได้แล้วนะคะ อันนี้คือไมล์แท้นะคะ ลูกค้าไมล์อยู่ที่ดูที่หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยหนึ่งกิโลเมตรนะคะอ่าอันนี้คือสภาพเครื่องยนต์นะคะ อันนี้คือสตาร์ทให้เบิ้งแล้วนะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ลูกค้าเบิ้งไหมนะคะ อ่ะน้องจ๊ะจ๋าดับเครื่องแล้วนะคะ นี่ เครื่องสตาร์ทติดปั๊บเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เดิม จ้าจ๋าถือว่าคุ้มนะคะได้รถสภาพเดิมทั้งคันเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมด นะ headroom ค่อนข้างจะไม่ใหม่อยู่เลยนะคะบ่มีห้อยเปื้อนห้อยเปื้อนเลยพี่น้อง นะ ราคานี่คุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดอ่ะไปเบิ่งในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องไว้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง อ่าอันนี้คือสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะคะน้องจ๊ะจ๋าเปิดแอร์ไว้อยู่นะคะ ลูกค้าให้ลูกค้าเบิ่งสภาพนะคะ เครื่องยนต์ฝาฝาน็อต แบตเตอรี่ นี่คือสภาพรถนะคะ รอทำความสะอาดรอปรับสภาพนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์แห้งบ่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ อ่าบ่ต้องตกใจนะคะ เสียงนี่นะคะ เสียงฝาครอบเครื่องนะคะ ลูกค้านะคะบ่ต้องตกใจ คานคันเดิมแน่นอนค่ะ ลูกค้า นะคะคันเดิมแน่นอนบ่เคยผ่านการชนบ่เคยผ่านการเปลี่ยนนะคะ เครื่องยนต์นะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ไมล์วิ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นกว่ากิโลเมตรนะคะ ให้เบิ่งสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะคะอ่ะบ่ต้องตกใจลูกค้านะคะ เป็นเสียงฝาครอบเครื่องนะคะ นะคะเป็นเสียงฝาครอบเครื่อง อันนี้จะให้ช่างเพิ่นแก้ไขให้นะคะ นี่คือสภาพเดิมๆที่น้องจ๊ะจ๋าให้เบิ่งนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะอ่าเบอร์น้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ สภาพรถที่มือปล่อยรถนะคะบ่ได้สภาพนี้แน่นอน อันนี้คือว่าให้รีวิวเบิ่งสภาพเครื่องยนต์เดิมๆว่าน้องจ๊ะจ๋ากล้าโพสต์กล้ารีวิวให้ลูกค้าเบิ่งว่าตรงไหนมันมีตำหนิตรงไหนแก้ไขตรงไหนนะคะน้องจ๊ะจ๋ากล้ารีวิวให้ลูกค้าเบิ่งเลยนะคะ เพราะว่าเฮา เน้นขายไอเน้นการขายแบบซื่อสัตย์และบริการให้ลูกค้าแบบจริงใจนะคะสำหรับมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะลูกค้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องจ๊ะจ๋านำเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ